น้องก้องอ่ะชอบเล่นดนตรีอะไรบ้าง
ก็มีทั้งเปียโนระนาดคีย์บอร์ดบ้างฮะ
โอ้นอกจากเครื่องดนตรีแล้วล่ะมีวาดภาพด้วย
ใช่ครับวาดภาพด้วยฮะการ์ตูนลายเส้น การ์ตูนแอนิเมะ
อ๋อชอบแบบไหนมากกว่ากันระหว่างเล่นดนตรีกับวาดภาพการ์ตูนชอบอะไรมากกว่ากัน
ก็ ทุกอย่างครับ
อันนี้คือผลงานของก้อง
ใช่ครับ
นอกจากเล่นดนตรีแล้วก็มีการวาดภาพ
ห้า ห้า
แล้วพวกภาพพวกนี้ก็มีบางทีก็เอาไปใส่ ในกระเป๋า
อ่า ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเอาไปขายเอาผลงานไปขายใช่ไหมคะแต่นอกจากผลงานกระเป๋ากล้องก็คือมีเล่นดนตรีตามที่ต่างๆด้วยมีที่ไหนบ้างคะไปเล่นดนตรี
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ อ๋อ ก็อย่างเช่นไปเล่นเปียโนไปเล่นดนตรีที่ศูนย์การแพทย์ใช่ไหม
ไปเล่นที่ศูนย์การแพทย์ไปเล่นตามโรงพยาบาลใช่ไหมคะมีที่ไหนบ้างนะคะศูนย์การแพทย์
อ่า ใช่ครับ อ่า
มีอะไรอีก
โรงพยาบาลพญาไท
พญาไท
ปิยกรุณครับโรงเรียนแคมปิสกี้ด้วยครับ
อ๋อ